ไหนเล่าให้ฟังหน่อยปกติตอนคืนเล่นอะไรกันจ้ำจี้มะเขือปอแปะหรือ
อันนี้อยากรู้เหมือนกัน
กระเทาะหน้าแว่นเหรอ
คือเล่นอะไร
พี่บุ๋มอย่าแอปแบบพี่พีทตอบก่อนปกติตอนคืนเล่นอะไร
อะไรนะก็ก็แล้วแต่วันง่วงๆไม่ง่วงอะไร
จำจี้ จำจี้ไหม
ถ้าถ้าถ้าไม่ง่วงก็ปลุกมาคุยกัน
แล้วจำจี้ไหม
จ้ำจี้คืออะไรอ่ะ
จำจี้มะเขือปอ จำจี้ไหมเนี่ยเอาตอบก่อน จำจี้ไหม
คือเต้น TikTok ปิว
จำจี้มะเขือปอแปะมันเป็นการละเล่นเด็กไทย
สุดตายกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอก
เอ ออาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่องเงี้ย
คิวถามเขินแทนเลยอะ
จริงๆเขินแทนละ
คือเราเป็นอะไรอ่ะหนูฟ้องแม่กับพ่อจริงๆนะ ฟ้องตอนนี้แล้วว่าพี่พีทำตัวปฏิบัติตัวไม่ดีเลยนะแบบนี้ต่อหน้าสาธารณชนนะ
เขาทำอะไรอ่ะ
คุณแม่ ด็อกเตอร์สมพรมาเลย
ปกปกติแต่เล่า
แกหยุดไม่หยุดหนูจะแคปหน้าจอช่วงนี้ให้แม่ดูนะ
แต่เล่า
ไหนลองโทรหาแม่ดิ
แต่แต่เล่าแต่เล่าแต่เล่าให้ฟังว่าเวลาแบบแม่พี่ไลน์หาพี่บุ๋มอะ
ลองโทรจริงๆดิ นี่ไงเดี๋ยวพี่ผมโทรจริง
พี่พี่บุ๋มอะจะแบบตกใจตอบตอบว่าอะไรดีตอบว่าอะไรดี
ใช่ใช่ เขาจะเนี่ย
นี่
น่ารัก
คุณน้า แม่ส่งหน้าแม่ยิ้มมาอันนี้เห็นไหม
ไม่รู้คนไหนโง่หรือหลวมนะ
เอ้าแม่แม่ส่งมาหนูส่งหัวใจกลับไปสิ
อ๋อส่งแน่จ้า
คนขำด็อกเตอร์สมพร แล้วพี่พีทตอนคือเล่นแมงมุมไหม
ไม่แล้วมันเป็น
แมงมุมขยุ้มหลังคา
ไม่ไม่คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่
เขาบอกว่าแม่แจ๋วรับเรื่องค่ะ
เอาเอาเอาใหม่
เล่นแมงมุมไหม
ไม่กำลัง
เล่นแมงมุมหรือเปล่า
กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้พี่ถามพี่บุ๋มมันเป็นคำถามปกติมากว่าเดี๋ยวเราลงไลฟ์แล้วเราเล่นอะไรกันดี
อ๋อ
เออ นี่ก็ไปไปเรื่อยเลยอะไรก็ไม่รู้
แล้วเคยเล่นแมงมุมขยุ้มหลังคา แมงมุมขยุ้มหลังคา
เหนื่อยมาก
เขาบอกว่าแมงมุมมันเดินยุ่มยาม โอ้ยกูจะบ้า
หนูเคยเล่นแมงมุมไหมคะ
ไม่
ฮะแล้วอยากเล่นแมงมุมไหมคะ
ไม่ เปิด flash sale ไป
flash sale ไหนอะ
ขอเปิดไปแล้วเหรอ
ยัง
ย
ยังเลัยก็เลยถามไง
ง
flash sale ไหน
เปิด flash sale ไปเลยนี่ไป
ไม่มีใครเปิด เอาอะไรเจ๊
เอาแป้งใส่ พูดเยอะ เอานี่มา เอาแป้งไซส์เล็กมินิมาสองอันไปหนึ่งแถมหนึ่งเลยสามร้อยบาทไป แล้วก็แป้งใหญ่
มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งสี่สี่เก้า
ใครอยากได้ใครอยากได้อะไรบ้าง
เอาอันนี้เลย อันนี้เลิศ คุณน้าเอาโปรนี้ไปเลย
อ่าใครไม่ทันใครเพิ่งมาตัดสินใจ
ใครไม่ทัน
รอบสุดท้ายรอบที่สอง
รอบสุดท้ายเหรอ
รอบสุดท้ายเลย
สุดท้าย สุดท้ายรอบ
เอารอบสุดท้ายเปิดทุกตะกร้าได้ไหม
เอาวันนี้ไปค่ะ
เปิดทุกตะกร้าที่เป็น flash sale ได้ไหมรอบสุดท้าย
เอาทีละไหมคนจะงงไหมพี่พี
เงียบ เอาเลยเหรอพี่พีท
อยากได้ตะกร้าไหนบ้าง
คิวขอโทรศัพท์หน่อย
โทรศัพท์พี่หมูเหรอ
โทรศัพท์คิวตอนเนี้ย ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูดึงตะกร้าให้กับคุณเมย์
เดี๋ยวดึงให้รอบนี้รอบสุดท้ายจริงๆนะครับใครจะตุนตุนเลย
search ว่านี่
แล้วเดี๋ยวอีกพักหนึ่งจะลงไลฟ์แล้วก็คืออย่างที่บอกเนาะว่าวันนี้โปรเจ็ดทับเจ็ดเขาเนี่ยมันไม่ได้มีตลอดครับแล้วก็คูปองวันนี้ดีมากโปรก็ดีมากด้วย
จะโชว์เพจได้ไหม คูปองเยอะมาก
ใช่คูปองเยอะมากใครอยากจะตุนแป้งดีเซ่เนาะเพราะเดือนหนึ่งอ่ะเราไลฟ์ทีหนึ่งจริงๆบางทีสองเดือนก็ไลฟ์แค่ทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่เคยทำโปรนอกเหนือจากไลฟ์เลย เรามาไลฟ์